สวัสดีครับผม สวัสดีกับลาบหมู นะครับผมนะวันนี้นะ เป็นเมนูลาบหมู ลาบหมูบ้านๆนี่แหละ ไม่มีอะไรมากมายหรอก ลาบหมูข้าวเหนียวผักสด มีผักหลากหลายนะครับผมนะ โอ้มี3อย่าง ถั่วฝักยาว กะหล่ำปลีแล้วก็ <coughs> ผักกวางตุ้ง ข้าวเหนียวเละจัง <laughs> ใช่ไหมนอนเนาะ มันจะปั้นไม่ได้ซะแล้วมั้ง ข้าวเหนียวปั้นไม่ได้เลย รถขายของ <laughs> รถเล่ รถเล่ขายของ ได้ยินไหม <laughs> มันซื้อของเก่า ข้าวเหนียวปั้นไม่ได้เลย เอาครับผม สำหรับวันนี้ผมเองก็ได้เอาลาบหมูน้ำตก กับข้าวเหนียวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมนะ <coughs> หากับข้าวกับปลามานั่งทานด้วยกัน วันนี้ก็มาทักทายพี่น้องนะครับผมนะ กับเมนูชาวอีสานนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับผม ยังไงวันนี้ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผมนะ ให้พี่ๆทางชายแดนนะครับผม ขอจงปลอดภัยทุกๆท่านนะครับผมนะ เสียความเสียหายให้น้อยที่สุดนะครับผม ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับผมนะ ผ่านคลิปนี้นะครับผม ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับผมนะ ทุกๆท่านทางชายแดนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สู้ๆครับ